ที่วันนี้ภารกิจของเรานะครับ ที่เห็นไปเมื่อกี้ก็คือการย้ายเครื่องเล่นที่เป็นเหินฟ้าท้าซิ่งนะครับ เป็นเครื่องเล่นชนิดหนึ่งที่พี่โตทำขึ้นมานะครับ น่าจะเป็น ก็พูดได้ว่าเป็นชิ้นเดียวในเมืองไทยอีกเหมือนกันนะครับ ปั่นจักรยานแล้วก็มีเก้าอี้ที่นั่งสี่เก้าอี้แล้วก็เก้าอี้ที่นั่งสี่เก้าอี้ก็จะเหวี่ยงไปเป็นรอบๆนะครับ ก็คือเป็นเครื่องเล่นที่ใช้แรงงานคนตอนนี้เราย้ายจากที่เดิม นะครับ จากตลาดเดิมของเราเนี่ยย้ายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยย้ายเครื่องเล่นเราย้ายมาเลย4-5เครื่องเล่นเนี่ยย้ายมาที่ใหม่นะครับ อยู่ใน มหาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุงนะครับ เป็นตลาดตอนเย็นนะครับจันทร์ถึงศุกร์ตอนเย็นนะครับ ตลาดจะแนวน่ารักน่ารักนะครับ เด็กๆเยอะก็เลยเอาเครื่องเล่นมาให้เด็กๆได้ใช้ประโยชน์นะครับ ดีกว่า ทิ้งร้างไว้นะครับ เราได้สร้างมันขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปรับรูปแบบใหม่นิดหน่อยนะครับ จากถ้าทุกคนจำได้เนี่ยจะเป็นรถไม้นะครับ เป็นที่นั่งจะเป็นรถไม้ เราเปลี่ยนเป็นเก้าอี้เปลี่ยนเป็นเก้าอี้พลาสติกเป็นเก้าอี้โกคาร์ทครับก็จะทำให้น้ำหนักหายไปเยอะพอน้ำหนักหายไปเยอะเนี่ยแรงเหวี่ยงมันจะมากนะครับมันจะเกิดความสนุกและความเร็วนะครับ เดี๋ยวตามกันนี่เดี๋ยวรอบสองเราจะไปเอา เสานะครับ เราตัดเสานอนไว้กับพื้นแล้ว เมื่อกี้เราตัวหลังคากับจุดหมุนมา แล้วก็เดี๋ยวเสาเรายกเสามา แล้วก็หลังจากนี้จะเทตอหม้อเริ่มเทตอหม้อแล้วก็รอให้ปูนเซ็ตตัว อีกสักสัปดาห์2 สัปดาห์นะครับ21 วันเนี่ยปูนเซ็ตตัวเนี่ยเราก็ติดตั้งเดินเสาใส่หลังคาใส่ ระบบขับเคลื่อนนะครับ ก็จะกลับมาเล่นได้อีกครั้งนะครับฝากติดตามด้วยโอเคสวัสดีครับ